สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับคลิปนี้วันนี้นะฮะ Siam Channel นะครับจะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญนะครับกาญจนาภิเษกนะฮะสิบบาทนะฮะที่เราพบเจอในท้องตลาดในปัจจุบันนี้แหละนะครับแต่จะมีลักษณะแบบไหนอย่างไรนั้นนะครับอยากรบกวนนะฮะสมาชิกนะครับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนั้นนะฮะโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่า Siam Channel นั้นประกาศรับซื้อแบบไหนนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเก็บมากเจอมากรวยมากนั่นเองนะครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ ทุกท่านครับนี่คือเหรียญสิบบาทนะครับที่เราพบเจอกันในท้องตลาดในปัจจุบันนะครับในส่วนของเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าครับจะมีข้อความว่านะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะฮะสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรและก็มีคำว่ารัชกาลที่เก้าอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญที่เราพบเจอกันในท้องตลาดอยู่แล้วนะครับแต่ว่านะครับหลายคนคงเข้าใจนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นมีด้วยกันสองแบบสองบล็อกครับทุกท่านครับขออนุญาตนะฮะพลิกเหรียญนิดนึงนะครับด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นในส่วนของตราสัญลักษณ์นะฮะฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับจะมีข้อความว่าฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าประเทศไทยและมีคำว่าสิบบาทบอกราคาครับทุกท่านเราดูอย่างไรนะครับทุกท่านครับในส่วนของนะฮะ เหรียญที่บอกว่าบล็อกไทยบล็อกนอกนั้นเขาดูกันตรงไหนนะครับเพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะฮะเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนั้นนะครับเพื่อนๆนะฮะสังเกตดูบริเวณนี้นะครับผมจะแนะนำให้กับสมาชิกนักสะสมมือใหม่ได้ทราบกันด้วยนะครับว่านะฮะเหรียญแบบไหนที่เรียกว่าบล็อกไทยบล็อกอิตาลีนั่นเองครับส่วนเหรียญที่ผมจะประกาศรับซื้อนั่นคือเหรียญที่วางอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรนั้นดูคลิปให้จบนะครับในช่วงนี้ก็เอาความรู้ไปก่อนนะครับในส่วนของนะฮะเหรียญที่นะครับเรียกว่าบล็อกนอกนั้นนะครับหรือว่าบล็อกอิตาลีนั้นคือเหรียญที่มีขอบชิดแบบนี้นะครับเนื้อทองเหลืองนะฮะที่เป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านในชิดกับนะฮะเนื้อนิกเกิลเนี่ยนะฮะเรียกว่าบล็อกอิตาลีหรือว่าบล็อกนอกนั่นเองครับหากอยู่ในโรงกษาปณ์ไทยนั้นนะครับจะมีความห่างอยู่บริเวณนี้ นะครับตรงนี้จะห่างนะครับจะไม่ชิดแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าบล็อกไทยหรือว่าบล็อกโรงกษาปณ์ไทยนั่นเองครับเพื่อนๆครับ ท่านเคยสังเกตเหรียญท่านไหมครับสังเกตดูให้ดีนะครับเพื่อนๆครับหากใครไปเจอเหรียญแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆทราบนะครับว่าเหรียญแบบนี้ก็มีราคาเล่นหานะนะครับมีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะครับหากใครไม่เก็บนะครับผมยินดีที่จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ราคาไม่สูงนะผมจะซื้อเหรียญหนึ่งประมาณนะฮะสิบห้าบาทนะครับถ้าเกิดว่าใครหาเจอนะครับก็สามารถที่จะมาขายให้ผมได้เลยนะครับเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับบริเวณนี้นะครับสังเกตดูบริเวณนี้ให้ดีนะครับแต่ว่าเหรียญนี้เนี่ยยังไม่รับนะฮะที่เป็นสภาพเก่านะครับผมต้องการสภาพใหม่เท่านั้นที่เรียกว่าเปล่งรัศมีครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับนี่ฮะ ที่เป็นขีดๆนี้นะครับนะฮะถ้ามีสภาพ ยู เอ็น ซี มาขายให้ผมเลยนะครับผมยินดีที่จะประกาศรับซื้อนะครับขั้นต่ำนั้นสิบห้าบาทขึ้นไปนะฮะที่เป็นเปล่งรัศมีเนี่ยนะครับจะมีทั้งข้างหน้าและก็ด้านหลังนะฮะสังเกตดูนะครับแต่เหรียญนี้เก่านะฮะผ่านงานใช้ก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะครับผมต้องการเหรียญที่เป็นสภาพ ยู เอ็น ซี นะฮะที่มองชัดๆนะครับถ้าเกิดว่าใครหาเจอก็มาขายให้ผมได้เลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ฮะที่เป็นเปล่งรัศมีแบบนี้นะครับแต่ว่าผมขอสภาพใหม่ๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมประเมินราคาให้นะครับให้ราคามากกว่าหน้าเหรียญแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะถ้ามีสภาพสวยๆก็อาจจะซื้อกันเป็นร้อยก็ได้นะครับอยู่ที่ข้อตกลงเราสองคนนะฮะที่เป็นสภาพแบบนี้นะครับเนี่ยที่เป็นเปล่งรัศมีออกมาแบบนี้แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่านะฮะผ่านงานใช้ก็เลยมองไม่ค่อยชัดเห็นไหมครับนี่ครับที่เป็นขีดๆนี้นะครับนี่เห็นไหมครับถ้ามีแบบนี้นะครับแต่เป็นสภาพใหม่ๆ ยู เอ็น ซี นะครับสามารถส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ได้นะครับผมยินดีที่จะรับซื้อของเพื่อนๆนะครับแต่ผมต้องบอกว่าผมยังซื้อราคาไม่แพงนะครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่ผมจะพูดถึงกับเพื่อนๆดังต่อไปนี้นะครับหากใครหาเจอนะครับก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้นะครับเรายินดีที่จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนะครับแน่นอนครับในส่วนของข้อมูลของเหรียญกาญจนาภิเษกนั้นผมต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับขบวนการผลิตนั้นมีจำนวนมากครับแต่หลายเหรียญนั้นที่เป็นพระเศียรกลับนั้นมีราคาแน่นอนนะฮะในส่วนของพระเศียรกลับมีราคาแน่นอนแต่เหรียญนี้ไม่ใช่พระเศียรกลับนะครับที่ผมจะรับซื้อของเพื่อนๆนะครับมาดูกันครับในส่วนของข้อมูลนะฮะที่เราพบเจอและก็ได้รับกันนั้นหลายคนนะครับที่เป็นนักสะสมมือใหม่ก็อยากจะมีแนวทางในเรื่องของการเก็บสะสมครับวันนี้ Siam Channel จะบอกทุกท่านว่าขบวนการผลิตเป็นสิ่งที่จำเป็นครับในส่วนของบล็อกนอกนั้นนะฮะเรียกกันว่าบล็อกอิตาลีนั้นนะฮะขบวนการผลิตนั้นไม่น้อยนะครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับถือว่าไม่น้อยนะครับส่วนบล็อกไทยนั้นนะฮะรวมกันแล้วนะครับอ่าบล็อกไทยนั้นนะฮะที่ผลิตจากโรงกษาปณ์ไทยนั้นอยู่ที่หกสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเหรียญ ถ้าให้แนะนำนะครับว่าควรที่จะเก็บเหรียญไหนผมแนะนำไปที่ขบวนการผลิตน้อยนะครับนะฮะแน่นอนครับถ้าผลิตน้อยก็โอกาสที่จะนะฮะมีราคาในภายภาคหน้านั้นมากกว่าอยู่แล้วนะครับผลิตแค่หกสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเหรียญในส่วนของนะฮะบล็อกไทยนั่นเองครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ประกาศรับซื้อของเพื่อนๆเป็นแบบไหนมาดูกันครับในส่วนของเหรียญนะครับอ่าแน่นอนครับในส่วนของบล็อกที่เราซื้อก็คือบล็อกไทย ต้องบอกว่าผมซื้อเฉพาะบล็อกไทยเนื่องจากอะไรครับที่ผมซื้อบล็อกไทยนั้นคือขบวนการผลิตไม่เยอะไงครับขบวนการผลิตมีแค่หกสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเหรียญผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะนี่ครับเหรียญไหนที่หาง่ายผลิตเยอะไม่มีราคาหรอกครับไม่ต้องเก็บก็ได้เอาไปใช้เลยนะครับแต่ว่ายกเว้นนะฮะในเรื่องของเหรียญที่เป็นกระแสอย่างเช่นเหรียญครุฑอย่างเงี้ยฮะผลิตแปดร้อยกว่าล้านสองร้อยกว่าล้านนะฮะแต่ก็มีราคาเหรียญครุฑหนึ่งบาทนี่นะครับนะฮะมีราคานะครับแต่ว่าเหรียญนี้เป็นบล็อกไทยที่ผมจะประกาศรับซื้อของเพื่อนเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับเหรียญที่ผมจะซื้อนะฮะ นะครับผมซื้อด้วยใจนะครับเพื่อนๆครับซื้อด้วยใจนะครับอาจจะราคาไม่สูงแต่ก็ยังดีกว่าไม่ซื้อเลยเห็นด้วยไหมครับนะฮะถ้าเห็นด้วยกดเก้าให้หน่อยครับนะฮะจะแพงไม่แพงไม่เป็นไรนะฮะแต่ก็ซื้อให้กำลังใจกันดีไหมครับเอาความรู้ไปด้วยแล้วก็มาขายเหรียญได้ด้วยนะฮะเก็บได้มากก็ขายได้มากนั่นเองครับนี่ครับเหรียญที่ผมจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆคือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆจำไว้ให้ดี เอาบล็อกไทยเท่านั้นบล็อกอิตาลีผมไม่เอานะครับผมไม่รับนะฮะขออนุญาตครับหยิบเหรียญผิดนะฮะ ผมซื้อเฉพาะบล็อกไทยเท่านั้นนะครับเพราะว่านะครับบล็อกไทยนั้นผลิตน้อยนั่นเองนะฮะจึงทำให้เหรียญนี้ต้องมีราคาและต้องหายากแน่นอนครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่ผมจะประกาศรับซื้อนะครับคือที่เป็นนะครับฟังให้ดีนะฮะ ที่เป็นนะฮะเนื้อทองเหลืองนั้นวิ่งเข้ามาชนกับตัวหนังสือ ฟังให้ดีนะครับวิ่งเข้ามาชนกับตัวหนังสือนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้านะฮะแล้วก็สระอูเนี่ยนะครับเป็นทองเหลืองนะครับจำให้ดีนะครับจุดที่ผมซื้อนะครับสระอูนี่เป็นทองเหลืองคือเอาง่ายว่านะครับเนื้อทองเหลืองเนี่ยวิ่งเข้ามาสระอูถ้าวิ่งมาเต็มเหรียญอย่างนี้ยิ่งดีเลยเดี๋ยวผมประเมินราคาสูงขึ้นนะครับอาจจะเป็นพันนะฮะถ้าถ้าแบบทองเหลืองมาชนขอบเลยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพันนะครับผมซื้อให้นะครับแต่ถ้าแบบนี้ผมก็ซื้อให้เพื่อนๆเก็บมาขายให้เราตรงสระอูเนี่ยจะเป็นทองเหลืองขออนุญาตนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะอธิบายช้าๆนะครับเพื่อทำความเข้าใจเพื่อนๆจะได้เข้าใจกันนะครับ นี่ครับตรงสระอูนี่เป็นทองเหลืองเห็นไหมครับทองเหลืองวิ่งผ่านนะครับแล้วก็ตรงไม้เอกตรงนี้ฮะทองเหลืองวิ่งวิ่งผ่านครับเห็นไหมครับ นี่ฮะตรงไม้เอกนี่ฮะเห็นไหมฮะ ไม้เอกนั้นหล่นไปที่ขอบทองเหลือง ที่ผมจะซื้อนะครับเพื่อนๆจำให้ดี นะครับนะฮะเนี่ยฮะเป็นวิ่งผ่านนะครับไม้หันอากาศนะครับชอช้างนี่ก็หางขาดไปเป็นเป็นอ่า อ่าเนื้อทองเหลืองนะฮะประมาณนี้นะครับนี่ฮะผมจะซื้อของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญพระพักตร์นี้เอียงฮะเห็นไหมครับ ผมจะซื้อแบบนี้นะฮะ พระพักตร์ของพระองค์ท่านนั้นเอียงสังเกตดูสิครับ เห็นไหมฮะจะไม่ตรงนะครับนี่ฮะ พระพักตร์เอียงครับผมเอียงไปฝั่งซ้ายมือของท่านครับเห็นไหมครับพระพักตร์ไม่ตรงนี่ฮะ แล้วก็เนี่ยฮะมีเนื้อทองเหลืองวิ่งมาในตัวหนังสือแบบนี้นะครับผมจะซื้อของเพื่อนๆแล้วขอบเนี่ยเห็นไหมฮะ ที่พระพักตร์ของพระองค์ท่านเอียงเพราะอะไรครับก็เนื่องจากว่าแม่พิมพ์แม่ตรานั้นพิมพ์ผิดพลาดครับขยื่นฮะเห็นไหมครับดูง่ายๆเลยนี่คือขอบโดนขยื่นมาเห็นไหมฮะแล้วทำให้พระพักตร์ของพระองค์ท่านนั้นเอียง นะครับแล้วเกิดให้เนื้อทองเหลืองนั้นวิ่งผ่านเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ฮะเห็นไหมฮะจะเป็นตัวเปิดฝั่งนี้จะเปิดเยอะกว่า นะครับฝั่งนี้จะเปิดเยอะกว่าเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ ฝั่งนี้นั้นจะแคบกว่าเห็นไหมครับแล้ววิ่งผ่านมาแต่ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองวิ่งมาหมดนี่เลยผมก็ซื้อนะผมก็ซื้อของเพื่อนๆผมให้ราคาแพงด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อทองเหลืองที่วิ่งมาจนชนขอบแบบนี้ผมให้หลักพันอะผมประกาศรับซื้อเลยแล้วกันไม่ต้องทำคลิปเอาคลิปนี้ให้จบเลยว่าผมซื้อแบบไหนนะครับถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองวิ่งผ่านมาขนาดนี้นะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนั้นนะฮะถ้ามาชนขอบนี้นะครับผมซื้อเป็นพันมานะครับส่วนแบบนี้ผมซื้อของเพื่อนๆแน่นอนนะครับหากเพื่อนๆหาเจอนะครับสามารถที่จะเก็บมาขายให้เราได้นะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆสวยๆเราก็จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนะฮะตามสภาพตามความสวยของเหรียญนั่นเองนะครับหากเจอเหรียญลักษณะแบบนี้ครับเป็นปั๊มขยื่นแบบนี้นะครับยินดีที่จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั่นเองขอบล็อกไทยเท่านั้นนะครับบล็อกอิตาลีผมไม่เอานะครับแต่ถ้าเป็นแบบเนื้อทองเหลืองนะฮะวิ่งมาเต็มเหรียญมาชนขอบเหรียญนั้นจะเป็นบล็อกอะไรผมก็ซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบที่ผมอธิบายผมซื้อเฉพาะบล็อกไทยนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆหาเจอแล้วนะครับอยากส่งมาประเมินราคาแล้วก็อยากจะมาขายช่องของเราขอแนะนำให้เก็บได้หลายเหรียญค่อยส่งมานะครับเนื่องจากว่าเราซื้อนั้นราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับแต่อาจจะไม่แพงมากมายนะครับแต่เราก็ยินดีที่จะรับซื้อกับเพื่อนๆนั่นเองครับขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้ครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ครับยิงไว้เลยครับเพื่อนๆมีสามลายด้วยกันนะครับอ่านะฮะสองลายแรกเนี่ยนะฮะจะเข้าได้ทันทีเลยส่วนลายที่สามนั้นจะเข้าได้เป็นบางเครื่องนะครับบางเครื่องผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอัตโนมัติยังไงนะฮะแต่ลายยืนยันว่ายังไม่เต็มนะฮะอ่าแต่ว่าสองแอดข้างบนนั้นนะฮะอย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับเพื่อนๆนะฮะสามารถติดต่อได้แน่นอนแล้วก็ยิง คิว อาร์ Code มานะครับหากใครมีเหรียญที่เราต้องการนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงหากท่านจะเมตตากดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ